สาม ดี ไอ Boss ดี ไอ Boss Intertrade ของคุณประดาจาคอบและคุณคริสจาคอบสองบอสใหญ่ที่ดูอย่างผิวเผินเหมือนกระแสจะเงียบๆแต่หากส่องไฟเข้าไปดูโครงสร้างภายในต้องบอกว่าฟอร์มค่อนข้างโดดเด่นอย่างมีนัยสำคัญโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาต้องบอกว่า ดี ไอ Boss ประสบความสำเร็จอย่างมากกับกลยุทธ์ตีป่าล้อมเมืองโดยบริษัทจะเน้นการจัดกิจกรรมสร้างงานพื้นฐานตามหัวเมืองต่างๆจนเกิดผลลัพธ์มากมายไม่ว่าจะเป็นการขยายฐานผู้บริโภคด้วยสินค้ากลุ่มเกษตรและกลุ่มอาหารเสริมส่งผลให้มีผู้นำนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นทุกเดือนซึ่งดูเหมือนจะเงียบแต่ยอดมาเพียบขณะที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต้องบอกว่า ดี ไอ Boss เป็นบริษัทขายตรงไทยที่ครบเครื่องอีกค่ายหนึ่งเพราะด้วยความพร้อมทั้งการมีโรงงานผลิตที่ได้มาตรฐานระดับโลกคอย support อยู่เบื้องหลังบวกกับขณะนี้มีกลุ่มผู้นำนักธุรกิจที่หลั่งไหลตบเท้าเข้ามาร่วมทัพอย่างต่อเนื่องที่สำคัญด้วยแผนการจ่ายที่จ่ายเยอะการันตีว่าจ่ายได้จริงทำให้นายใหญ่แห่งค่าย ดี ไอ Boss ประกาศเป้าหมายใหญ่จะสร้างนักธุรกิจที่มีรายได้หลักล้านต่อเดือนให้มากที่สุดไม่เพียงเท่านั้นยังประกาศเคลื่อนทัพบุกตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศเต็มรูปแบบไม่ว่าจะเป็นสปป.ลาว กัมพูชา เมียนมา และมาเลเซียโดยในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้บริษัทเตรียมจัดงานใหญ่ Grand Opening เพื่อประกาศศักดาอย่างเป็นทางการดังนั้นจึงไม่แปลกใจที่จะมีชื่อ ดี ไอ Boss ติดทำเนียบขายตรงดาวรุ่งแห่งปี